สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ วันนี้มาลงงานกันครับวันนี้เป็นงาน มหกรรมหนังกลางแปลงครับ น่าจะคร่าวๆก็น่าจะเป็นเก้าจอครับ นะครับวันนี้มาชมกันเก้าจอทุกหน่วย เข้าพื้นที่เกือบหมดแล้วครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มทยอยลงของกัน ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ เริ่มลงของกันแล้ว เดี๋ยวเย็นๆมาดูทีละหน่วยครับตอนนี้ให้เขาลงของก่อน แล้วค่อยไปเจาะลึกทีละหน่วยกันเย็นๆ หน่วยแรกครับกบซาวกันทลาลมครับ น่าจะเป็นจอ เก้าเมตรนะครับเก้าเมตร น่าจะเก้าเมตรหกสิบ นะครับทูเบสตอนนี้กำลังตั้งอีกข้างหนึ่ง เราจะดูคร่าวๆกันไปก่อนครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทองแท้ครับหน่วยรถกระบะ นะครับตั้งโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็ ลงตู้เบสอีกข้างหนึ่งนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นของเราเองครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ กำลังลงตู้อีกข้างหนึ่งครับ นะครับ ครับอันนี้ของเราเองครับกำลังลงตู้ ข้างที่สอง นะครับ ที่สามก็จะเป็นตองสาวครับ นะครับตองสาว ตองสาวภาพยนตร์ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ เย็นๆทดลองระบบเสียงระบบไฟค่อยดูอีกที เป็นธนพลครับ เดี๋ยวเร็วกว่าหมูเนาะ แน่นอนเอาหน่วยล้อมผ้ามา
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่คือล้อมผ้า หน่วยล้อมผ้าไปนอนล้อมผ้าไปล้อมทำนี่ นะล้อมผ้าไปทำนี่
ครับ ทำนี่แล้ว
อืม นิวพีซีภาพยนตร์ครับ โอ้มันจะฟังรู้เรื่องเดีย สุบันหันตู่ใส่นี่ สุบันหันตู่ใส่จะฟังรู้เรื่องดิ
เออลูกนี้มันติด
ว่า
ลงบันไดแค่
ก็บอกให้เขาถอยไปพุ่นอีกนะจังหน่อยเนาะ คันนี้คันนี้จะฟังบ่รู้เรื่อง เพราะว่ามันหนาตู่ทุบันพอดีเลยบึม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 เลย บ่ได้ยินหนังเจ้าเจ้าเจ้าเองบ่ได้ยินแต่คนอื่นได้ยินอยู่
เบิ่งหนังใบแล้ว
เพราะว่ามันอยู่หน้าตู้พอดีไง แล้วก็ลูกพี่เขาเปิดคอยโบเป็นทำไหนนี่
แม่นวะ
หน่วยนี่เขาเปิดคอยโบเป็นเดี๋ยวนี้ ว่าลุมเขา ว่าลุมเขามีระดับต้องเปิดให้มันถึงระดับหน่วยนี่ บ่ได้ได้ เออ บ่ดังบ่ได้ได้ลูกพี่เขาบ่ยอมเลย ดอกขาดเขาบอกว่าให้แต่มันดัง จังมันสิมายามใดล่ะ
แล้วก็มาแล้วประมาณหกโมง
ได้ได้เงินหลายบ่มาขึ้นลำผา หลายอยู่แม่นบ่ กระแสบ่ทันตกดอก หลอมบ่ดีอยู่แต่ทั้งน้ำเกลี้ยงแล้วหลอมบ่ดี มาถึงลอยไป
ลอยลอยก็ใบบ่
แต่มาวันนี้แถมมีอยู่ครับ
มันจะลอยกลัวอยู่
ฮะ
มาวันนี้มีหนังแจกอยู่บ่
แจกเรื่องยังครับ แจกอีกแล้วบ่
บ่ได้แจกอยู่บ่
บ่บ่แจกแล้วเศร้าแจกแล้ว ของฟรีบ่มีแล้ว เลิกแล้วเลิกเฮ็ดของฟรีแล้วเจ๊ง
เออ
หน่วยหน่วยของสำริดล้อมมันได้ดีอยู่บ่
เจ๊งเป้งเซ็งบ่
สำลิดล้อม บ่ค่อยได้เงิน
บ่
ก็งงว่าไปล้อมจังได๋จะบ่ค่อยได้เงิน ข่อยก็งงอยู่ บ่ทันได้ร้อยใบพ่อบ้าน
บ่คือขนาดน่ะ
หรือว่าเขาเซ็นบ่หรือจังไดก็บ่แม่นนะบัดนี้
บ่มันมันสัปเหร่อมันเป็นไปบ่ได้ได้ที่สิล้อมบ่ได้ร้อยใบ
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นใจอ่อนโพดบ่จ๊ะ
มีแต่ร้อย
ได้ร้อยขึ้นอยู่แล้ว
ย่างบ่ได้กะร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสาม
มาหาคนเอาไปสามมาทันบ่จ๊ะ
ข่อยว่าข่อยว่าหนึ่งบ่แล่นประกาศ
ว่า
สองติดป้ายติดป้ายแบบ
อ่าติดป้ายแบบด่วน
บ่เออด่วน คนบ่ทนหู
ลงมา
ภาษา ภาษาล้อมเขาเอื่นว่าแลนส้น
ลุงบานพ้นย่าง
ประชาสัมพันธ์บ่ได้เนาะ
แลนส้นเอาเลย
มือแรก ได้สองร้อยกว่าใบเลยเนาะ
เห็นว่าไป เอขอนแก่น ช่วงนั้นโอ้
ถ้าได้สองร้อยก็ไม่ให้หมู่เจ้ารับงานจ้างคนไหนคอยบอก
สองร้อยกว่าใบ
เห็นบ่งานจ้างหมู่เจ้ารับ หกพัน เจ็ดพัน แม่นบ่
น่าจะบัตรฉีกนี่หน่อยไปคนหน่อยไปฉีกบัตรเองหน่อยบัตรเลย
ล้อมผ้าได้แปดพันล่ะ ให้ล้อมผ้าม้วนกว่าตัว
เด็กหน่อย
นี่เรายังเข้ารับงานจ้างได้นี่เราล้อมผ้าอย่างเดียว
รับ รับ
บ่ท่านมีไผทุบ
ครับ
บ่ท่านมีไผทุบสถิติเราได้นี่
ย้อนย้อนมาเลย
หมื่นสามคืนนี่ล้อมผ้าหมื่นสามคืนนี่ บ่ท่านมีคนทุบสถิติได้
ยอมแถวใดนี่
ของผมก็ได้หมื่นสองคืน
อยู่แถวบ้านนะครับ
การถลัก
อยู่แถวบ้าน
อ๋อ
ผมผมได้หมื่นสองคืนเราได้หมื่นสามคืนล่ะ แบบสามคืนติดเลยเลย
บ่ค่อยมันดอกปีพายไปหลบในปราสาท
อืม
<laughs>
โอ้เร็ว แล้วลูกพี่เจ้ากระโดดไปโดดมาเว้ย
ก็ไปหลบในปราสาทไปสถานเบิ่งเนาะ
โอ้สาม สามคืนกันอาทิตย์ละสามคืนเลย
บ่เขาต้อง
<laughs> บ่มีหยุด
เขาต้องไปเป็นโซนหมายถึงว่าเขามาโซนนี่แล้วเขาก็มาโซนนี่โซนนี่เก็บให้มันเรียบ
เอ้ยบ่ได้ไปส่วนที่โดดข้าม
อันนี้โดดไปโดดมาอยู่
เต้นหยองหยองหยองขามเลย
คือว่าหน่วยนี่แล้วหมานครับคือว่า
โอ้ยเขาบ่ทันเศร้าอยู่
นั่นเท่าไหร่
ข่อยยังเศร้าเลยเก็บผ้าล้อมละ
ว่า
ข่อยขี้ขันละ
ยังมีอยู่ยังมีงานล้อมหาอยู่
ข่อยขี้ขันละ
ผมกำลังไอ้ลงวันที่ยี่สิบหก
ไปเรื่อย
บ่ดอกมันมันมันเข้ามันเข้าไอ้สงกรานต์แหละก็เลยบ่อยากล้อมเพราะสง
ไปเรื่อยอยู่อยู่ซื้อ
สงกรานต์งานมันหลายจอดอยู่ซื้อก็ได้
จอดบ่ได้อันนี้จอดแล้วลุงน้องเสีย
อืม อืม
<laughs> น้องบ่ได้เรียกของบ่ได้
หลอกเฮ็ดเวียกของหายเบิด
หยุดบ่ได้
มื้อนี้ก็มีได้มื้อนี้มันมีมา หกพัน แต่บ่ฮู้ว่าสิให้ไผ เพราะว่าเขาสิมาหนีกันหมดไง ก็เลยให้หมอจตุรนไป ให้จตุรนไป หกพัน
รับตลอดผม
เดี๋ยวหมูเฮาไปจุ่มเอาไฟปันหม่องนั้นเด้อ
เมื่อไรไฟไป
นี่แหละไฟปันเดี๋ยวให้เขาเอารถไฟปันมาจอดหม่องสี่แยกนี่แหละ
ครับ
ที่แยกกันแทน
ใส่เสียบเอาหันเลยเนาะ
อ่าไปจุ่มเอาให้เขา ไปล้างให้เขา แขวนเด้อแขวนเด้อ แขวน แขวน <laughs> โอ้ยอย่าโดย บุญมาครับบุญมาอุทุมพรครับ สีสีน้ำเงินดำเนี่ยมันโบสีดเนาะ มันโบสีดเนาะเหลืองแดงเนี่ยมันสีดเร็วไหม สีน้ำเงินเข้มกับ
ไม่งั้นเหลืองเหลืองแดงชมพูนี่มันสีอืดเรี่ยวแห้ง
สีดำไหม เออ แต่สีแดงนี่เอาเลยแหละของพี่หามนี่เธอหลังเรามาเอาแต่สีน้ำเงินเด้อ ของเรา
แสดงว่าเราเราเราแต่สีแดงป้อม
เออเนาะสีน้ำเงินมันมันอยู่โดนดีๆเนาะเนาะบาวิไสเนาะแต่พอมูนี่เห็นว่าพอท่านอันนี้อยู่
แต่เดิน
เออ
เป็นจังไดอยู่จังไดบุญละซุมื้อนี้เนาะ
โอ้ยลำซ้ำตัว
ทำนะ
เออไปว่าเราเราลำซ้ำสิได้
โทรหาก็บ่เคยรับได้เลยนี่
บ่ได้กินดอกบ่ได้กินดอกเพราะว่า บ่เพ่นแล้วมันหก
มันหกบ่
เฮ็ดซ้ำรถสู่เวทีพ่อง่ายๆมันหกอีหลีเด้
เออ แล้วแต่หมักแล้ว แต่ว่าเราไปเพ่นรถไอ้หัวแดงล่าสุดงามไหน
โอเค
เดซ่าภาพยนตร์เห็นบ่ เห็นบ่พิมพ์เบิ่งที่ละเดซ่าน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้เว้ากับพ่อใหญ่บุญเดี๋ยวพ่อใหญ่บุญก็หูแผ่วไปอีกแล้วเอาเอาก็เอาสิว่าอยู่
แต่ว่าปัญหาคือเรา เราเห็นงามเลยแหละรถไอเดซ่านั่นแต่ว่าข่อยว่าสีมันมืดๆไหม สีมันเข้มแห้งไหมหรือว่ากล่องถ่ายรูปแล้วเป็นจังซั่นบ่บ่ฮู้บ่ทันเห็นตัวจริง แต่ว่าในรูปงามเลย
อุ้ยถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันงามหมดล่ะ
<laughs>
แต่ประเด็นอีหลีแล้วโอ๊ะ
โตกับ โตกับย่องฝีมือลูกพี่ตัวเนี้ย
บ่ปานแล้ว บ่ผ่านดอก
ห้าบาทเรา
เออ เราเห็นงามอยู่ดอกไปเนาะ
น้องแล้วนะเขาได้กิน
เดี๋ยวเราจะโผล่มาในหมู่ตัวบ่หอนเรา
มาก็ต้อง มาแล้วก็ป้าวิชัยเลย
อืม
เราถึงขั้นได้ในหูเลยแล้วว่าเป็นทีมเรา
โอ้ยกับแถวนี้ก็มีแต่เรานั่นแหละ เขาสิให้มาซ้ำสีแดงรถเฮาอยู่ สีแดงมันหาย อยากเพ่นหัวรถเฮาเด้เฮาบ่ให้เพ่นเฮาว่าเฮาอยากได้หัวเดิมๆเพ่นหลายมันก็หกเนาะเอ็นเอ็นเรื่อยๆเลยเนาะพรใจเนาะ หกเพ่นแต่ซื้อนะเฮาว่าเอาแต่ซื้อไหม เอาแต่ซื้อซื้อ ตัวนี้สิบเมตรบ่ แปดเมตรเก้าเมตร ไอ้เจ็ดเมตรห้าสิบ ขั้นไอ้เป็นห้าสิบ
ลงหลายหลายเหงา แต่แกไม่ขึ้นแต่ก็แห้งแล้วสี่คน
บ่ของของเฮาจอหูมันบ่ทันมันบ่ทันได้ถือกับเลเซอร์
ทำไมวะต้นสีลงอยู่สนามมันบ่ไม่ทำไมอยู่
จอหูไหม
ต้นสีลงเรื่องสนามมันบ่
รถ
เดี๋ยวปั่นไฟไหน
แม่นแม่นแม่นเออ
อ๋อ
บ่หมายถึงมันบ่ทันได้ถือกับเครื่องเลเซอร์ตัวใหม่
อ๋อ
ก็เลยสิเอาลองเบิ่งว่า ลองเบิ่งว่ามันถือแล้วเป็นจังไดนะ
แต่ก็ว่าสิลงอยู่ดอกแต่ว่า ขึ้นบ่ได้ดอกขึ้นเหงา
มันมันมันก็ได้ลองงานไง เฮาก็ว่ามันก็งานแบบนี้มันก็ได้ลองของนะ ที่เทียบกับเลเซอร์แสนแปดเขาเป็นจังได
เขาใช้กบนะ
เออของกบแสนแปดของเขาแสนสี่เอา
สิเส้นแปลรุ่นของอันนี้ป่ะของเจ๊กระชัง
ของจะเลยกระสั่งเลยรุ่นเดียวกันเลยแหละ เบิ่งแสนสี่กับแสนแปดได้หมดแล้ว
เปียสามกันบ่
มวยมวยถือครูบ่แมน ของเฮาหกหนึ่งศูนย์ของกบหกสามศูนย์
ของเราตัวละล้าน
กะห้าหนึ่งศูนย์นี่เด้ลูกพี่ตัวสิเอาเนี่ย
บ่ตัวละล้าน
เดี๋ยวมื้อแรงมากก็สิคุยรายละเอียดว่า
จ่อยอยู่ฟรีเลยตัวละล้าน โอ้ยมันคือเป็นตาดอก
ฮะ
เป็นตาดอก
ว่าแต่ว่าซื้อในตู้ขาตักไปเนี่ย
เอ้า ก็จะออกไปอยู่ห้องนึงนี่คือจานตรงนี้
ที่การตั้งนี่ ลูกก็รับหลายกูเก่าตัวนี่
เขาสิต่อไปเขาจะให้ลงแต่สุดใหญ่ละเขาซื้อเลเซอร์ เขาจะให้ลงแต่สิบสี่เมตรล่ะ
ยังไงเนี่ยเสียมากลูกดีไปเลย
เออ ชูมืองานราคาห้าหกพันเขาโยนเหมือนเด๋ เขาแก่เนี่ย เขาหลับแปดขึ้นไหนทูมือ
แต่ถึงไม่จมูก
เออหกพันเขาผสนไหนทูมือ
กูบ่ค่อยเชื่อพ่อใหญ่บุญอยู่แล้วหรอก
<laughs>
พ่อใหญ่บุญ
ตอนนี้ก็ ติดตั้งอุปกรณ์กันเกือบเสร็จหมดแล้วครับ ทองแท้เสร็จไปแล้ว นี่กบสาวไฟมันติดแล้วครับ นี่มิสเตอร์เอครับ มิสเตอร์เอวันนี้ลงจอสิบเมตรครับ นี่สองสาวครับ สองสาวกำลังขึ้นจอครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้วครับ เอา สู้ๆ <laughs> ต้องหาคนเก่งๆกว่านี้วะ สากข้อมูลเลยเลยเห็นว่าเขาพร้อมกันเมื่อละ อันนี้เสร็จแล้วโอ้ยเราเราว่าจะเจ้าเมื่อวันหนึ่งดาบโฮมโทรหา ดาบโฮมโทรหาผมแล้วผมจะฝากของไปให้เล่าเด้อ เราเล่าได้บอกเจ้าบ่
บอกอยู่บอกผมมาเอานี่ละผมยังมาเนี่ย
บ่ ผมเราว่าจะเจ้าเมื่อวันหนึ่งเห็นรถจอดอยู่ก็หายไปไหน
รถจอดอยู่พุ่นเนี่ยรถ
บ่ เดี๋ยวเขายังไปเอานะคอยเด้อ เดี๋ยวเขาปั้นให้แล้วนะ แบ่งเศษกันเรียบร้อยแล้วล่ะ
ทั้งคุณใส่ยังไปไหน
ไปไฟเพื่อนพุ่นครับ
ไปบ้าน
ครับ แบ่งกันยำมันบ่พอ
โอ้เครื่องไงท่านนี่ปันหมูหัวบ่
หกสิบโลเอง หกสิบโลเอง ถ้ามันร้อยยี่สิบบ่ยันหรอก
อ้าวดีตอนตัวมันกินไฟกันพวกเครื่องเสียง
เออ
อย่างเดียวแต่บอกว่ามันยังเลย น้ำมันเครื่องมอเตอร์
ตู้หกใบเห็นบ่
ผมไปบ่ครับ
เออ เปิดบ่ยังแห้ง
ของผมก็แห้งของผมของแท้นะของไป
ของแท้
นี่นี่แห้งแท้ๆ
งำงำหมดเลย
สุบันกำลังขึ้นจอครับ นิวพีซีเสร็จแล้วครับพร้อมฉาย
ของแท้
ทางนี้บุญมาครับ ทำหน่อยเอาเบียร์มายัง เอาเบียร์มายัง เอาเบียร์มานำยัง ไปเอาสามขวดเด้อ ไปเอาสามขวด ระบบไฟ คล้ายๆหน่วยแรกนะครับระบบไฟ เกือบเสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้เกือบเสร็จหมดแล้วครับ ตอนนี้เครื่องปั่นก็ สตาร์ทเครื่องแล้วครับเครื่องปั่น ฝั่งนู้นใช้ไฟบ้านครับก็เลยได้เปิดก่อน เครื่องปั่นก็สตาร์ทแล้ว เร่งแล้วไปเลย บอก คอยมาเร่งขึ้นคอยมาเร่งขึ้นบ่
ได้ปะ
ถ้าบ่พ่อคอยมาเร่งขึ้นบ่ หรือเอาซ้ำนี่เลย
หาหาสิบเอ็ด
เอาซ้ำนี่เลย
ถ้าเขาเปิดมันก็โหลดจำไว้บาทธรรมดาหาสิบหาสิบเหมือนกัน
เอาเชิญใครอยากลอง <laughs> ฝั่งนู้นอีกจอหนึ่งครับกล้องพบ กล้องพบ ก็มีร้านค้ามา เยอะแยะเลยครับวันนี้ ดูหน่วยสุดท้ายครับกองพบ
ยาดีดีแต่ว่าอาศัยมาได้
หมูจะเอาไฟไปจับมองไหน อ๋อตอนหนึ่งเป็นมา
แม่นครับ
ลองได้เลยเด้อลองได้เลยถ้าพร้อมก็ลองเลย
สายยันย่านหาไม่เห็นอยู่เลย
<laughs> เกือบเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ ตอนนี้ไฟปั่นมาแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดเบรกเกอร์ไฟปั่นดู
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I Never feel complacent, let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet.